สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ลานกางเต็นท์ตรงนี้มีชื่อว่าทุ่งทูน เต็นท์นี้ก็จะมีความสูงประมาณ 1.9 เมตรนะคะ คือมันสูงมาก เดี๋ยวจะไปยืนให้ดูนะคะ ระดับความสูง คือแบบนี้เลยมันสูงกว่าตัวเรามากๆเลย มันน่าจะโล่งโปร่งสบายนะคะ คือได้เหงื่อเลยค่ะ แค่กางเต็นท์ ตรงนี้เราดึงไปด้านหน้าไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันติดโต๊ะ นี่ มันดึงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องม้วนเก็บนะคะ ตรงนี้พื้นที่มันไม่พอ ไม่ได้อีก ข้างนี้เราก็จะม้วนเก็บเหมือนกัน อาจจะเก็บไม่สวยนะคะ เพราะม้วนคนเดียวมันม้วนยากมาก เก็บดีที่สุด <laughs> ได้แค่นี้ค่ะ ช่างมันเถอะ วิดาลีเดอร์ไซส์ XL ค่ะ จะร้อนนิดนึง แต่ว่าเรามีอันนี้ พัดลมพกพา เดี๋ยวเราไปหามัทฉะเย็นๆ กินสักแก้ว คืออากาศร้อนมากจริงๆวันนี้ แดดแรงมากค่ะ ข้างหน้าเป็นวิวภูเขา เอามัทฉะแก้วนึงค่ะ หวานปกติ และนี่ก็คือในเต็นท์ของเรานะคะ ดูความสูงคือสูงมาก เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะคะ มันสูง คือสูงกว่าหัว คือยืนสบายมากเลยค่ะ สูงกว่าหัวมาก เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามีเมนูแสนอร่อย ไม่พ้นปลาทอดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาปลาเลยค่ะ เอาปลามาจากตลาด สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
หิว
พาอาหารอะไรมาแลกกันหรือเปล่าคะ
ผมมีแต่หัวใจ
<laughs>
ผมก็หวังระดับได้
มีตำปูปลาร้ากินไหมคะ
ผมไม่ทานปลาร้า
อันนี้ก็คือ อาหารที่เราเตรียมมานะคะ ซื้อน้ำแข็งมาเยอะเลย แต่ว่ามีปลาไม่กี่ตัว ตอนนี้เป็นเวลา ใกล้จะ5 โมงแล้วค่ะ แล้วก็ เราจะเอาเหงือกปลาแล้วก็เอา ไส้มันออก หมักปลาเนื้ออ่อนนะคะ วันนี้เราจะทำปลาเนื้ออ่อนทอดน้ำปลาค่ะ เรา หมักน้ำปลาไว้ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมาชุบแป้งทอด เราก็จะใส่ไว้ในลัง น้ำแข็งก่อน อันนี้ปลานะคะ เดี๋ยวหมักไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ ริมเขื่อนทางนู้นนะคะ คนเต็มเลยมีคนตกปลาด้วย ตรงนี้ก็มีไร่ เราจะลองเดินไปดูนะจ๊ะ เราต้องทำเท้าแบบนี้ <laughs> โอเค วิวดีมากเลยค่ะตรงนี้ ฝั่งนู้นมีฝูงวัว บรรยากาศดีดี นี่ตรงนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นซากอิฐซาก ตรงนี้มันเป็น ซากปูนนะคะ เหมือนจะเป็น ในอดีตน่าจะเป็นบ้านคนนะคะตรงนี้ แล้วก็ มันจะมีนี่ปล่อง เหมือนเป็นบ่อน้ำหรือว่าเป็นบรรยากาศดีค่ะ มุมนี้วิวสวย ก็มีพี่ๆเขามา ตกปลาแล้วก็มา หาหอยแล้วก็ยกยอกันนะคะเมื่อกี้แต่ว่า ไม่ค่อยได้ปลาสักเท่าไหร่ เดินมาได้เลยค่ะ เดินมาเลย พี่เขากำลังจะข้ามสะพานมา <laughs> เพื่อนๆดูแมลงปอเยอะมากค่ะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า แมลงปอ มาดู พี่ๆเขายกยอนะคะ เมื่อกี้เห็นได้ปลาแล้ว2ตัว
ได้หลายตัวแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลา
ไหนอ่ะ
ปูได้ปลาขาวสองตัวกู
ไม่เซียนหรอก บอกไปดิไปบ้านดีกว่า
ได้หอยเยอะไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หอย
อุ้ยแต่ว่าได้ปลาเยอะอะ
ลูกตัว ตัวเล็กไหนอ่ะลูกตัวเล็กๆเพ
ฮอนมาปลาอะไรโช
ไปเลยไม่รู้
นี่ขอดูปลาหน่อย
โอ้ปลานั่นไง ปลาไอ
ปลานิล
ปลานิลลูกปลานิลกับลูกปลาขาว
อุ้ยลูกปลาโด
ใช่ มันตายแล้ว
ช่วงมัน
อืม
ปลา
อืม
ลูกปลาชะโด
วันนี้ได้น้อยปกติพี่จะได้เยอะ แดดมันร้อน
ไม่มีอ่ะปู
ไม่มีก็ขึ้นเลยเพื่อน
ช่วงเช้าปลาจะเยอะกว่าไหม
ช่วงเช้าปลาเยอะกว่าพี่ไม่ได้ว่างมาเลย ถ้าว่างมาตอนเช้าผ่าน
หอยอะหอยช่วงเดือนไหนเยอะ
แต่ตอนเย็นถ้าว่าปลามันขึ้นก็ได้เยอะนะพี่ได้เยอะมากอะไร ปลา ได้เลย
ไม่ อยู่ คุกกี่วะ
มันได้ตัวต้อง6 โล5 โลนั่นปลาชะโดนั่น อาเฟด
เอา
ไปเด้อ
ปลาขาว
แล้วมึงไม่ใส่ถุงนั้นน่ะ
โอ้ยกูหอยพี่
มึงใส่ไปก่อนตามันไม่ตายหรอก
<laughs>
ขานี่ได้ แต่ในนี่ก็กินดี
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้จะตกปลานิลในบ่อนี้
ลองเล่นได้ไหม
ไม่รู้มันกินไหมหนูซื้อเหยื่อปั้นที่เป็นสำเร็จรูปมัน
อ่า น่ากินมึงเพราะว่า
นะเขาบอกว่ามีปลาเยอะ ข้ามไม่ได้ทางนี้ต้องเดินไป ทางโน้น เดี๋ยวเราจะตกปลานิลในบ่อนี้ค่ะ ได้ยังคะ <laughs> น้องก็ตกปลาชะโด ยังไม่ได้เลย พอมาถึงตรงนี้เหมือนมันจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราทอดปลากันค่ะ อันนี้ปลาของเราก็ น่าจะ เข้ากับน้ำปลาเลยนะคะ เราก็เท
เหนื่อยจังเลยเหรอเมนูอะไรครับ
วันนี้จะ ทอดปลาเนื้ออ่อนนะคะ
ปลาเนื้ออ่อน เป็นปลาที่เราจับได้ตามธรรมชาติ
แล้วก็จะ เปล่าค่ะ นี่ซื้อมาจากตลาดค่ะ <laughs>
เอาเสือขาวมันไปไหนซะแล้ว
อันนี้เอาไปกินได้นะคะ เป็น ชาดอกหอมหมื่นลี้ จากดอยแม่สลอง นั่นไง
แล้วมาเลยครับมาแล้ว อากาศ
ฟ้าร้องแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ
ได้ แขวน
นี่คือตะหลิวนะคะ เราจะคลุกคลุกคลุก คลุกประมาณนี้ค่ะ ต้องทอดให้เสร็จก่อนที่ ฝนมันจะมานะคะ เดี๋ยวฝนมันสาด อ๋อระหว่างนี้เราว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำในบ่อมาผสมเหยื่อปลานะคะ ในระหว่างนี้ เรารอปลาสุกนะคะ แล้วก็ มาทำเหยื่อตกปลานิล พลางๆ หอมน่ากินอ่ะ มันเป็นสีเขียวๆแต่ว่าเราไม่ได้ผสมรำนะคะเอาแบบเหยื่อนี้เพียวๆเลย ถ้าได้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปลุ้นเอา ถ้าได้ปลาตัวใหญ่น่าจะ เอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าคันเบ็ดมันอ่อนมาก ใส่ เมื่อกี้ที่ร้านมีเบอร์เล็กสุดก็จะเป็น ตะกร้อเบอร์7เรามาดูปลาของเราในกระทะ ยังไม่สุกเลยค่ะ เดี๋ยว ทำ เบ็ด พางๆ เสียงฟ้าร้องมากเลยค่ะ ไปบนนภา
อะไรยง
ที่เดิม ขอแม่มันนะรอบนี้ นี่คือปล ลาเนื้ออ่อนนะคะ
เห็นไหมพอเบ็ดตาใหญ่ถึงวันนั้นมันอยู่ นี่ แทนโอ้ยปลานิลน่ากินจังเลยปลานิลตัวใหญ่มาก3 โล <laughs> เย้